สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ อยู่กับช่อง YouTube เสี่ยตินพาซิ่งแปร๊ดๆ เราไม่ได้เจอกันเลยนะเมื่อวานอะเอาวันนี้พามารับตัวน้องใหม่ครับ ไป เดี๋ยวพาลงไปดู อึ๊บ เฮ้ยล้างรอเรียบร้อยแล้วต้นนี้
ไปเราก็จะอาบ
นี่ อู้ ล้างให้เรียบร้อย
เต้กิจะโยโจลคาแคก็เลยเนี่ย
โอ้สวยงามมาก
คาเรียกคาแคนใบรวย
ลุงสวัสดีครับป้าสวัสดี
คาแคเรียนทมหลังเว้ย
ไปรวย
ฮะ
คาแคเรียนทมหลังนี้คุยคาแคใบรวย
นี่เนาะ
เลี้ยงลังไม่ชั่วโมงเจียง
โอ้เรียกแล้วมาชั่วโมงเจียง
โอ้เลี้ยงยาแล้วเลี้ยงบอดจนไอ้ตัวใบ
ที่คอมเลี้ยงเลี้ยงไอ้กี่ละออเด้อตอนนี้
โอ้หิวข้าวหิวข้าว
จะกินข้าวเดี๋ยวนี้ไหม หิวข้าว
มีอะไรกินไหมหิวจริงๆนี่ไม่ได้กินข้าวเที่ยงนี่
เฮ้ยไอโซเตย
นี่
แต่น้ำเริ่มบางบานตีละเงี้ยตบน้อง
คุณครูหิวข้าว
กินอะไรอยากกินส้มตำเนาะ
ฮะ
กินส้มตำเนาะ
กินส้มตำก็ได้
ลูกชิ้น
ไปซื้อมาไหม
เอาตังค์มาจ้ะ
หิวข้าวยังเนี่ย
เอาตังค์จากเสีย
ไม่ได้กินข้าวเที่ยง
เอาตังค์เสีย
เย้ครูเลี้ยงหน่อยวะ
เอาเย่อะไรเอาตังค์เสียเนาะตังค์เสียเยอะ
เอาเสียบข้าวก่อนลูกเสียบข้าวก่อนเสียบข้าวก่อน
โอ้เสียบข้าวเลยตอนไหนจะสุกเสียบข้าวตอนนี้
เกิดการมาได้ยสุ
แล้วข้าวมันมีน้อยเนาะเราไม่อิ่ม
โอ้ล้างแบบสวยเลย
ล้างอ้อยละเป้เลยคือแต่ร้อนร้อนเลี้ยงยังร้อนยังคาเคลังดินไปอ่ะ
แกงจ้างเลี้ยงอ้อยค่ะเลี้ยง
พร้อมออกงานเลยครับ ไม่ใหญ่พอนี่กองถือรถใหม่
เลี้ยงยังน่ารอเลยนี่เยอะสเดโดนี่
เพิ่งเอาลง
พร้อมไปวิ่งดินเลยครับวันนี้
ประมาณบ่าย 2 โมงแล้วก็ล้างเลย
ว่ายใครเปิดวิทยุวะ
สงสัยคาแคร์เองเหรอมั้ง
ไปซื้ออะไรมาเส้นหน่อย
โอเคล้างได้สะอาดเลย
สะอาดสะอาดแกล้างได้สะอาดมาก
ล้างได้สะอาดเลย
สวยล้างได้ดีมากเลยดู
โอเคเหรอเนาะ
โอ้หานี่ไม่โอเคจะเอายังไงอีก
นี่ครับ
มีเวลาก็ไปซักพรมซักอะไร
คุณครูยังไม่ครูมีแฟนหรือยัง ฮะ
ให้ทายให้ทาย
มีแฟนหรือยัง
ให้ทาย
ให้ทาย
ให้ถ่าย ให้ถ่ายดู
มีแฟนหรือยัง
ว่าจะรอลูกสาวคุณแม่เอ้ยลูกชายคุณแม่ลูกชาย
เนี่ย
แสดงว่าชอบตำรวจแล้ว
<laughs>
ลองยกดำดูก่อน
เดี๋ยวผมจะติดเครื่องยกดำให้ดูก่อน ให้ดูมันสวยแค่ไหน
มันในไปได้มันขัดอ่านนู่นนี่มัน
เสร็จตินจะยกดำดูครับ
เลี้ยงเองเนาะจ้องเราจ้องเราก็ชื่อพื้นใดเราเรียกกระบะเรียกกระบะพื้นเดียวพอเด้อนะ ในเล่มมันมีอะไร มีน้ำทะเล
น้ำปัดใช้ได้ไหมพี่
ใช้ได้ไม่ขึ้น
ไฟขึ้นไหม
ขึ้น
มีลายมีลายบอกไม่ได้ลาย
ดังอะไร
เต็ม
เหยียบขึ้นดีมากเลย
ไปตามขาไหม
ตามขาเลย
ครับ แม่มีแพรมีกระดิกเลยนะไม่เลย
เดี๋ยวยกดำให้ดูครับ
ดำครับ ครับ
อ๋อ เอา มันไม่ขึ้นว่ะ น้าหรือดำมันหนานี่ไง ฮะ นี่นะ ฮะ ยกแล้ว ไฮลิกขาดด้วยนี่ ไฮลิกขาด เอไม่เย็นต้องเติมน้ำยา ไฮลิกขาดตัว ไฮลิกขาด ไฮลิกมันขาด
ก็ไม่รู้หรอไม่เคยได้ดูไม่เคย
มันกระตุกกระตุก ครับมันไฮลิกขาด
โอ้นี่ครับเดิมๆเลย
เนี่ยผมเห็นในพวกเขาทำไอ้นู่น ให้ไอ้เบนอย่างงี้บ้านทัสสวยตรองเจมาดิเนาะ ไอ้เบนมาตัวนี้ตัวเดียวอย่างเงี้ย เชื่อมแล้วก็เจียออกไง้
โอ
พื้น
พื้นไหม
ยังไม่มี
ยังไม่ค่อยได้วิ่งดินเท่าไหร่เลยเนาะ
ก็บอกแล้วมันไม่ได้วิ่งเนาะ
โอ้สวยงามมากเลยครับ
ก็มันคนข้าวบ้างอะไรบ้างก็คือรถไถอันนั้นน่ะรถไถชน
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
พี่ตินในเกียร์เขาเรียกว่าเกียร์อะไรเนี่ย
มันมีการมีบางการเพิ่มเติม
เกียร์อะไรผมไม่รู้หรอกว่าเกียร์อะไร
เกียร์อะไรเนี่ย
เกียร์
โอ้มีเยอะหน่อย
ก็ธรรมดาเนาะ
นี่ไปกลึงตัวนี้ใหม่
ใช่ไหม
กลึงบูทใหม่ครับบูทเกณฑ์ตัวนี้ ครับ
อ๋อ
ธรรมดาฮิโน่
ชุดเกียร์
มันก็วิ่งได้ก่อนเวลาว่างแล้วค่อยทำ
ใช่
เออ
สวยมากเลยพื้นดูอะ ส่วนมากรถคันนี้นี่ไม่ค่อยได้วิ่งดินเลยเนาะ
ครับ
ส่วนมากนะ
ไม่ได้วิ่ง
จะซื้อมา9 ปีนี่วิ่งดินได้กี่เดือนครับ
เดือนเดียวเอง
เดือนเดียว
เดือนเดียวจริงๆเลยเดือนเดียวหมดน้ำมัน30,000ยังเก็บเงินไม่ได้ก็เลยจอดเลยมันเหนื่อยด้วยแหละ
นอกนั้น อ๋อ วิ่งเดือนเดียว แล้วที่เหลือวิ่งอะไรส่วนมากจอด
มากจอด
อ๋อ
อาทิตย์หนึ่งสตาร์ทครั้ง
ครับอาทิตย์หนึ่งสตาร์ทครั้งหนึ่ง อู้ซื้อมา9 ปีครับไม่น่าเชื่อว่าวิ่งดินแค่เดือนเดียวเนี่ยรถคันเนี้ย หาสภาพนี่นี่หาได้ยากเด้อ นี่เลยเขาเรียกว่ารถบ้านจริงๆเลย
บ้านจริงๆอันนี้ไม่ใช่
รถบ้านจริงๆนี่ รถจอดบ้าน
จอด
<laughs> โอ
น้องชายเนาะว่ามึง้ไปอยู่กับเขามึงไม่ใช่มึงจะสบายมึง
สุดยอดเลย ไม่ค่อยได้วิ่งดินส่วนมากจะวิ่งฟางวิ่งข้าวป่ะ ใช่ไหมครับ
มัน
ลากเครื่องอัดฟาง
ขับลากเครื่องอัดฟางดูแต่สมมติว่าแต่ว่าเราจะย้ายไปประมาณ10
อ๋อ
กิโลเราก็ขึ้นรถไถ
ครับ
แล้วก็ติดตูดรถอัดฟางก็ลากไป
อ๋อ
นั่นก็ไปคูณหารอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็ลุกไปจากตี 4ไงก็เตรียมพร้อมมาแต่ตอนเย็นเลยลุกไป
โอ้
ถึงสว่าง
โอ้สุดยอดเลยรถคันนี้
มารถอะไรลง ใส่รถต่อ
ถือว่าได้
ก็ไปอัดได้เลยรถจอด
เจแคทเนี่ยได้รถแบบสภาพดีมากเลยนะเนี่ย ถ้าผมมีเงินนะมีถึงมือเจแคทหรอกรถคันนี้ ผมจะซื้อเองเลย ถ้าผมมีเงิน โอ้สาวครูมาแล้วนุ่น สาวครูมาแล้ว พูดเก่งมากเลยครับลูกแกนี่ บซาขเมกทารปุ้ย
ก็ว่าไป
ใหญ่ระปุ้ยเลย
ก็ว่าไป
เหมือน
มีอะไรบ้างเนี่ย
หลายเลยค่ะ
<laughs> อายุเท่าไหร่แล้วนะ
ไม่บอกงูออกสื่อนะ
ฮะ เนี่ย
ให้รู้ ปัญญาที่จะรับบุตร
คุณครู
แล้วคนเล็กไปในคนเล็ก
โอ้สนใจคนเล็กด้วย
คนเล็กดูลูกมัน
มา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 เชิญนั่งเชิญนั่ง
เห็นเข้าไปดูในเพจด้วยเพจ
อันนี้เอาไปวิ่งดินเลยป่ะ
ฮะ
ยิ่งดี
ใครขับ เสียนุ้ย
เห็นอยู่ในเพจไหม
ครับ
โอ้เสียนุ้ยขับ เสียนุ้ยวิ่งกับทีมงานโทหนึ่งเลย
นี่กระท่อมหนึ่งนั่นแหละอย่าลืมโปรโมทด้วยนะ
ต้องไปเติมน้ำยาแอร์ไหมจิน
เติมครับ
แกบอกว่าไม่
เติมเติม
เพราะว่า
แอร์ไม่ค่อยเย็น
จอดไว้นานไม่เคยได้เติม
ถ้ารถมันจอดนานอย่างนี้แหละ
นี่แหละ
ครับ เป็นทุกคันแหละ รถผมก็เป็น
ถ้ารถทำงานแหละ
รถทำงานแอร์ไม่ค่อยเสีย เพราะว่ามันมีน้ำยามันจะปั่นขยายตัวตลอด
แล้วเราไม่ค่อยขับ เราก็ไม่ได้ใส่น้ำ
เหมือนแมคโครอะ ถ้าจอดนานๆก็สายรั่ว กรอบ แต่ตอนนี้ผมหิวข้าวแล้วครับ
เดี๋ยวได้กินแล้ว แสดงว่าพี่ตินไม่ได้ทานข้าวเที่ยง
ไม่ได้กินเลย
นี่มียอดข้าวหรือเปล่า
เอายอดอนุตนา ยอดอนุตนา
เพราะอันนี้
แก้ว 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 แต่จะ
วันนั้น
มันเคยได้นะ
ป้าแดดพอเด้อ
วันนั้นมาก็นั่งอยู่นี่แหละทั้งวันเลย มากับพี่เดช กินข้าวอยู่นี่
บาท บาทก็เปิดเอง
จ้ะ
เซเว่นเยอะ
จ้ะ แม่ที่นี่ให้มันจุ
แก้วอะ
เนี่ยเดี๋ยวกะติ
แก้ว โอเค
โอเค ก็ใส่เบอร์โทร
จับเลย มือใครมือมัน
นี่ ยังไง เอาช้อนอะ ช้อนอะ
บาทบอลทำมือดี อ๋อ
จ่ายตังค์ครับ
วัน
นี้เราจะมาหมั้นแล้ว
โอ้โห
วันนี้จะวางค่าสินสอดคุณครูไว้เท่าไหร่
เท่าไหร่
ฮะ
600,000 ก็พอ
600,000
600,000
พอดีเลยนะ
พอดีเลยเนาะ ไม่ลดเลยนะ แต่ตอนแรกอะแม่ว่า 59
ตอนแรกอะ 59 ก็พอ
ค่าสินสอดแพงแท้
ก็นั่นแหละ ก็ต้อง
คุณครูครับ
แม่เห็นเลขสวย
ทองเท่าไหร่
59 อย่างเงี้ย
ทองเท่าไหร่
ฮะ
ทองเท่าไหร่เนี่ย
แหม พี่จะให้เท่าไหร่พี่ติน
เอา
เนาะ
นู่น เจ๊แคทว่าลูกชายแกยัง
เออ
แกอยากได้ลูกสะใภ้ครับ
ลูกสะใภ้ครู
พอดีเลย
จะลุย
ลูกชายแกเป็นตำรวจ ได้ลูกสะใภ้ครู เหมาะเลย
โอ้ อายเลยพี่ เขินเลยนะ ลูกสาว แสดงว่าคนที่นั่งข้างๆ ในรถก็แสดงว่าเป็นพี่ชายใช่ไหม
เป็นพี่ชาย
อ๋อ
เนี่ย นี่
ไงกินคืนเมนูจะกินลือ
ใครบอก
เผื่อเลือก
นี่
เฮ้ย อาราปรัก
คนอยู่ร้อยเอ็ดไง ไม่รู้ใคร หนูไม่รู้จัก หนูแค่หารถดำ แล้วเขาก็บอก เอ้ย รถ
อ่ะ ตัวนี้ไม่เอาสักอย่างเลยรถอ่ะ
อ๋อ
ไม่เอาเลย ตัวน้องเอาทุกอย่าง
ขอบคุณส้มตำคุณครูครับ ครูอะไรนะ
ครูอุ้มอ้อมเหรอ
ออม น้องออมหรือเปล่า
ครูอ้อม อร่อยมากครับ
อย่าวางยา
เดี๋ยวผมกินส้มตำก่อน
แกเคยส่งตัวมือตัวคืนนี่อ๋อเนาะ
ไงมุ่นไงมุ่น
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ได้สะอาด
ก็มันสะอาดนะ ก็เลี้ยงเนาะ